อ้าววันนี้น้องมิลีคนสวยจะมาทำอะไรครับเนี่ย
นี่จะทำเกมแกะน้ำตาลในเรื่อง Squid Game
เขาเรียกอะไรนะเกมแกะน้ำตาลนะ
อือฮะ
เป็นแผ่นโกชิโกวา
ไม่ใช่
อะไรนะเขาเรียกอะไรอีกทีหนึ่งอ่ะ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
เป็นน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็เอามาแกะใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอา
โอเควันนี้เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ
ก็จะมีกระบวน
กระบวย
กระบวนแล้วหนึ่ง กระบวนก็ว่าอะไร
เขาเรียกอะไรกระบวย
แล้วก็ช้อน
อันนี้กระบวยใช่ไหมอันนี้พอไม่รู้จักจริงๆอันนี้กระบวยหรือตะหลิว
กระบวย
กระบวนหนึ่งหนึ่งอุปบวย
แล้วก็ช้อน
ช้อน
ชาแล้วก็ช้อนใหญ่แต่เราไม่มีช้อนชา
โอเคเราก็มีช้อนใหญ่เอาไว้ตักน้ำตาลโอเค
ใช่แล้วก็แม่พิมพ์อันนี้พ่อทำให้
ต่อไป โอเค
ทำจากสแตนเลสไป
มีรูปอะไรบ้างไหมพิมพ์
ก็จะมี รูปหัวใจ
รูปหัวใจเป็นของเล่นของน้องมิลินใช่ไหม
รูป ใช่รูปดาวรูปสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม
โอเค ต่อไปมีอุปกรณ์อะไรอีก
ต่อไปก็จะมี
แก้ว
แก้วเอาไว้กด
เอามาดู ดิ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เราไว้กดแล้วก็มีอะไรอีก
ถาด
โอเคมีถาดอีก
แล้วก็ น้ำตาลกับเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานี่เขาไว้ใช้ทำอะไรเหรอ
เอาไว้ใช้ ทำให้มันฟู
อ๋อ มันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยไหม
ทำให้เบเกอรี่หรือขนมต่างๆมันฟูแบบเช่นคัพเค้ก
อ๋อ แล้วประโยชน์อย่างอื่นนอกจากทำให้ผงทำให้นั่นฟูมีลองอ่านดูดิ
เพิ่มความนุ่มให้เนื้อสัตว์
โอ้เก่งมากได้ฝึกอ่านหนังสือไปในตัวด้วยเยี่ยมเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยววิธีขั้นตอนการทำต้องให้
ผู้ใหญ่ทำให้ ขั้นตอนการทำก็คือเราต้องเอาน้ำตาลมาละลาย
โอเค
คือเอ้ย
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
เราเอากระบวนมาแล้วก็เทน้ำตาลใช่ไหม
กระบวน
กระบวย
แล้วก็ละลายละลายละลาย
ทำเลยดิทำเลย
จนกว่ามันจะแบบละลายแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา
โอเค
ไปนิดนึง แล้วก็เทแล้วก็ทิ้งไว้30 นาทีแล้วก็ออกมาแล้วก็เอาแม่พิมพ์มาปั๊มได้เลย
โอเค
ไปทำกันเล
เอางั้นเดี๋ยวเริ่มไปเริ่มทำกันเลยโอเคเรามาเริ่มกันเลยนี่เดี๋ยวเราจะตักน้ำตาล
ย
ใส่ไปในกระบวยหนึ่งประมาณสักครึ่ง ประมาณสักเกือบช้อนนึงแหละอ่ะช้อนนึงก็ได้อ่ะประมาณนี้แต่ไม่ได้เต็มช้อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไปเขาต้องใส่ เห็นดูมาแล้วใช่ไหมเขาต้องใส่นี่ด้วยหรือเปล่าใส่น้ำไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องใส่แล้วก็ คนไปจนกว่ามันจะละลาย โอ้แกะมาออก
เฮ้ยมันเริ่มละลายแล้วทุกคน ทุกคนเห็นไหม
ต้องละลายให้มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
นี่เริ่มละลายแล้ว
จริงด้วยจริงด้วย
เริ่มละลายแล้ว แต่เขาแข็งนะต้องคน มันจะเมื่อยสักเล็กน้อยนะครับ
โอ้แกะไม่ออก
หรือถ้าเอากระบวยไปใกล้ๆมันจะละลายเร็วแต่ว่ามันจะร้อนอ่ะ เตรียมเลยน้องเอาเบกกิ้งมาเตรียมเลยมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว
แกะไม่ออก
เดี๋ยวเบาไฟหน่อยดีกว่า ไฟเบาหน่อย ได้แล้วทุกคน ต้องคนตลอดนะทุกคนไม่งั้นมันจะออกไม่ไหม้นี่เราเริ่มคนตลอดแล้ว
ใช่ต้องคนตลอดเลยคนไปแบบเรื่อยๆหนูเอามาแล้วอีกอันหนึ่ง
น้องไปเอาช้อนมาอีกคันหนึ่งลูก ตักไว้เลยตักไว้กิ้งไว้เลย
โอ้หนูแกะไม่ออกเดี๋ยวไปให้แม่แกะให้ดีกว่า
มันทิ้งไม่ได้ลูก
แม่แกะให้
นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เริ่มละลายเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วแต่น้ำตาลยังละลายไม่หมด
ต้องละลายให้มันเป็นน้ำเลยใส่อีกปะมันดูน้อยไปอ่ะ
เนี่ยเบกกิ้งใส่แค่เนี้ย ใส่ได้เลย เฮ้ยน้ำตาลน้อยไป จ้า
เดี๋ยว
ใส่เพิ่ม
แล้วมันอันนี้ไปแล้วจะเป็นไรป่ะลองทำดูก่อนอันนึงว่าได้ผลหรือเปล่าเอาเบกกิ้งมาใส่นิดนึง
ไม่ได้หรอกน้ำตาลน้อยขนาดนั้น
เหรอ แล้วมาใส่ทีหลังมันจะทานนะ
ใส่ไปเลยมันก็ค่อยๆละลายแล้วแหละ
เอาไม่เป็นไร ใส่ช้อนนึงเอางั้นไป2ช้อนนะทุกคนเมื่อกี้เอาใหม่นะ
ตอนนี้จะตุยหรือจะรอด
ร้อน
มันร้อนนะทุกคนต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะ
มันห่อนมันห่อน
ไม่งั้นก็ต้องหาไอ้ที่มันยาวๆกว่านี้ไง
มันห่อนมันห่อน
กลิ่นเหมือนแบบที่เขาทำปั้นน้ำตาลอะ
มันต้องคนตลอดนะน้องไปเอาอะไรที่มันยาวๆกว่านี้มาให้พ่อดิ
อะไรยาวๆช้อนนะ
เกียบวะ
เหยียบก็ช้อนก็เท่ากันนั่นแหละ
ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ
นี่ต้องทำให้มันเป็นแบบน้ำตาลเข้มเลยเป็นน้ำอ่ะ นี่มันเป็นก้อนเนาะ
ไฟมันแรงไปนะเพราะว่า เอาไฟดับทุกคน
ไว้ทีแล้ว
เอาที่จุดไฟมาเร็วเดี๋ยวเร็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 ว เอาที่จุดไฟมาเร็ว มันก็จะชุกระฮุกหน่อยนะ
อ่ะ ชุลมุนจ้ะไม่ใช่ชุกระหุก
ก็แค่ไฟมันแรงแล้วคนไม่ได้ไง โอเคทุกคน
ต้องให้ละลายอีกนิดนึง
นี่ครั้งแรกนะก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวครั้งที่สองก็จะดีขึ้น
มันละลายเป็นน้ำเลย
จีนตักเบกกิ้งมารอเลย
หนูตักรอตั้งนานแล้ว
ปริมาณเท่าไหร่เบกกิ้งอ่ะ
ช้อนชาไม่ใช่
ใช่
ช้อนชาปะอะไรอะ
ครึ่งช้อนชา
เพราะว่าเขาต้องใส่น้ำหรือเปล่าไม่ใส่เลยอ่ะ
ไม่ใส่หนูดูมาแล้ว ขอโทษ
ทุกคนมันก็ต้องแบบอยู่กับไฟนะแล้วก็ต้องคนตลอด ไม่งั้นจะละลายไม่หมด
ได้แล้วได้แล้วถ้าละลายอีกนิดนึง
ยังละลายไม่หมด
เห็นไหมมันต้องเป็นแบบนี้
เอาใส่เบคไปเลยใส่เบคไปเลยเขาใส่เลยเบคอะ
อุ้ย
ใส่หมดเลยลูก อืม
น้อยไปหรือเปล่า
นั่นแหละมันจะฟูเห็นไหมเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
เฮ้ยเหมือนเลยเหมือนเลย
โอ้ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ไฟติด ไฟติด
ไฟติดทุกคนไฟลุก
เป่าดิเป่าดิ
มันดำเลยอะทุกคน
ไม่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่
อาจจะใส่เบค
ฟูจัด
อ่ะ
เยอะ
ใช่มันใส่เบคเยอะเกินไปนะทุกคนนี่เอาถ่านมาเร็วลิ้นเอาถ่านมา
ทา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 
เร็ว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  โอ้ยไม่เก่งจื้อเราต้องใส่ไปตรงนี้นะโอ้ยกล้องเห็นหรือเปล่า
อือหือ
เอาแก้วมาลิ้นเนี่ยหือยังไงแล้วเอาแก้วมา
เอาไว้
เดี๋ยวพ่อเองนี่มันอันตรายเกินไป มันฉุกแล้วหุกมากเลยนะทุกคนอุ้ย
ใหญ่มาก
เมื่อกี้ที่พ่อใส่พอดีแล้วพ่อบอกแล้วเห็นไหมทุกคน
เหมือนขี้
จริงเหมือนขี้ เอาใหม่ทำไม
เห็นไหมพ่อบอกแล้วเมื่อกี้มันพอดีแล้วน้ำตาลอ่ะไม่งั้นก็เบรกเยอะใช่ไหม
เบรกเยอะไปนิดนึงเบรกต้องน้อยกว่านี้อย่างนี้นึง
เป็นไงกลิ่นเป็นไง
กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
กลิ่นแบบ
แล้วมันจะออกไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราเอาที่แคะมาแคะ
มาแล้วจ้า
นี่ใหม่นะทุกคนแล้วน้ำตาลประมาณช้อนหนึ่ง
ประมาณ1ช้อนเต็มๆเลยเนาะ
ประมาณนี้แหละ
อ่ะขอดูหน่อยขอดูก่อน อ่ะแล้วก็คน ที่ได้ยินเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงฝนนะ เป็นเสียงน้ำ
แต่ที่เขาทำในคลิปมันร่อนเลยใช่ไหม
ใช่
มันไม่เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยละลายไปเรื่อยๆควันมาทางหน้าเลยเต็มเลย
ใช่เบกกิ้งโซดาหรือเปล่าที่เขาใส่อะ
ใช่นะเขาบอกว่าเบกกิ้งโซดา ทำไมมันน้อยไปปะ ลืมตักเบกกิ้งโซดา
นี่ทุกคน เราจะเอาแค่ใส่แค่นี้เดียวจริงๆนี้เดียวติดช้อนนิดเดียวนะทุกคนเนี่ย
เนี่ย แค่นิดเดียว แล้วก็คน
ใช่มันต้องนิดเดียวแค่นี้แหละเนี่ยดูดิทุกคนดูนะ ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครั้งนี้ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่
จะได้ไหม วีได้อยู่แต่มันเล็กไปอ่ะ เคฟเลยเฮ้ยได้แต่นี้มันบางไปปะ
นี่นะทุกคน
ถ้ายิ่งทำบางมันจะแกะยากดิ
นี่นะทุกคนเราจะใส่สามเหลี่ยมจะพอดีหรือเปล่า
เฮ้ยพอดีพอดีไหมไม่ค่อยพอดีเนาะ
ไม่พอดีใช่ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ เฮ้ยแต่มันจะได้แล้วนะนี่ทุกคนจริงแล้วต้องใส่เบกกิ้งโซดานี่อันนี้เราลองก่อนไม่เป็นไรหรอกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
เราจะมาลองแกะกันก่อน เราค่อยทำอีกคลิปหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวเราอันนี้อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะทำให้ได้ EP 2นะแต่นี้เราทดลองก่อน
ใช่ แล้ว EP 2เนี่ยเราก็จะแกะน้ำตาลกันด้วย เพราะว่าวันนี้ผู้เข้าแข่งขัน
หลับไปหนึ่งอ่ะ
ชื่อว่าภูใช่หลับไปหนึ่ง อีกหนึ่งก็ยังไม่ได้กินข้าวก็คือไม่มีแรงจะแกะแล้ว เราก็เลยต้องไปแกะ EP 2กันนะ
เอาเราปิดแก๊สก่อนทุกคนปิดแก๊สก่อน
ป้าปิดป้าฝากถือกล้องหน่อย ปิดยังไงอะ
ผมปิดเป็นนะ หมุนเลยลูกอันนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เดี๋ยวพ่อต้องปิดให้สนิทฝั่งนั้นก่อน
แต่หนูย้ายก่อน
โอเค นี่เดี๋ยวเรา มันแบนแล้วนะทุกคนแอบดูได้นะทุกคนมันเหมือนเลยแอบดูตรงนี้ดิแอบดูตรงนี้ดิเห็นป่ะเหลืองๆเห็นไหม
โอ๊ย ไม่เห็นอ่ะเห็นกล้องเห็นกล้องเห็น
เดี๋ยวเราจะแกะออกหรือเปล่ามันจะแข็งโป๊กหรือเปล่าเนี่ย มันไม่
อุ้ย
อุ้ยทุกคน
ได้ มันได้
เป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้เลยโอ้ยได้อยู่เนาะ
เพราะว่ามันติดนะมันติดอันนี้ติดอันนี้ ติดหรือเปล่า ติดแต่ทุกคนมันติดถาด
เราจะทำให้มันบางเกินไปเนาะ
ถ้าใครรู้วิธีบอกพวกเราหน่อยเนาะเพราะพวกเรา
คอมเมนต์บอกกันมาเลย
ใช่เพราะว่าพวกเราทำไม่ได้จริงๆเลยอะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปดูคลิปก่อนนะตัวอย่าง แล้วเราค่อย
ไม่บอกนะ
อันนี้นะทุกคน
อันนี้ก็คือ
หลังจากที่เราทำให้สำเร็จ แล้วมิลินจะต้องลองชิม
เราก็จะมาลองชิม
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่ะชิมเลยครับ
ไม่ต่างจากอันเนี้ยที่หนูแอบชิมอ่ะ
<laughs> หนูแอบชิมแล้วว่ารสชาติเป็นไงเราอยากรู้รสชาติ
คล้ายๆกันเลยมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีความแบบขมๆด้วยอ่ะ ฝืดๆอย่างนั้นเลย
โอเค โอเคงั้นเราก็ลาไปก่อนเลยสวัสดีครับ